การรอบชุดประจำชาติวันนี้เรามาในคอนเซ็ปต์อะไรครับ
หนูมาในคอนเซปต์ผีเสื้อค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ผีเสื้อที่สระแก้ว ใช่ ก็เป็นแม่ผีเสื้อนะคะวันนี้
วันนี้มาในสีสันที่มันฉูดฉาดเหมือนกันเนาะสำหรับตัวเรา
ใช่ เป็นสีประจำวันเกิดของหนูเลยค่ะ หนูเกิดวันอังคาร ใช่ ก็ก็ก็ไอ้นี่ไปก็แบบสีนำโชคไป
เออถือว่าแตงกวาที่เวลาแต่ละรอบแต่ละรอบจะเป็นสีชมพูสีแดงสีอย่างนี้มันจะเป็นสีสันที่เราชอบสีอะไรที่มันดูเป็นแบบว่าเป็นสีสันที่มันแบบสีสดใส
จริงๆอะหนูชอบสีดำชอบใส่เสื้อผ้าสีดำเพราะว่ามันดูแลง่าย ใช่แต่ว่าจริงๆทางตัวพี่โก้นะคะ Simple Not Me เขาเป็นคนดีไซเนอร์แล้วก็จัดชุดให้ หนูก็หนูใส่อะไรก็ได้ค่ะ เอาเอาที่เอาเอาที่แม่แม่ป้าป้าเขาเขาเขาวางแผนมาให้
การเดินรอบที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างแตงกวามันมันหลายๆคนก็ชื่นชมนะว่าเรามีสติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยกับรอบวันนี้เราเป็นไงบ้างครับ
ก็วันนี้หนูไม่คิดอะไรเลยค่ะ ก็ยิ้มอย่างเดียว <laughs> แล้วก็เดินก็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 มีความสุขในสิ่งที่ทำเพราะว่ามันอีกแค่สี่วันเองอ่ะเดี๋ยวมันก็ final แล้วใช่ก็ก็อยากทำให้เต็มที่แล้วก็ไม่อยากให้เกิดข้อผิดพลาดอีก
ถือว่า
สี่วันเครียดไหมลูก
ไม่เครียดเลยครับ
เครียดเลย
ใช่ไม่เครียดเลยเพราะว่าคือคือก่อนหน้านี้เราอาจจะหลุดโฟกัสตัวเองค่อนข้างเยอะเราไปโฟกัสปัญหาอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตแต่สุดท้ายแล้วหนูก็ได้รับคำแนะนำจากปปานวัฒน์รวมถึงตัวแบบพี่ๆที่เขาคอยให้กำลังใจเราตลอดอ่ะเราก็เลยเหมือนปลดล็อกอะไรบางอย่างได้ แล้วก็แล้วก็แบบโฟกัสตัวเองมากขึ้น
อันนี้ก็คือปากกาลดอ้วนคือตามนี้มาก่อนเลยคือหนูไม่ได้ไม่ใช้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่แล้ว
ใช่หนู
สำหรับวีคนี้
ใช่หนูก็ไม่ได้ใช้เลย ใช่ เพราะว่าเพราะว่าเราก็เคารพใน
ในการแนะนำในคำแนะนำ
และแล้วมันแล้วแตงกวาเห็นความเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมพอไม่ได้ใช้แล้วมันมันเป็นอย่างที่เขาพูดอย่างที่
เออว่าแบบ
มันก็
บอลนวัฒน์พูดจริงไหม
มันก็ปกตินะคะ ใช่มันก็เป็นเหมือนเดิม หมายถึงว่าหนูก็ไม่ได้แบบหิวมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็หนูหนูก็รู้สึกเฉยๆแต่จริง ๆ แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวกับปากกาหรอกค่ะมันเกี่ยวที่ตัวหนูเอง
อ่า
ใช่หนูหนูหนูไม่มีสติเองค่ะ
ครับแล้วพอไปอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยเราจำบท blocking อะไรอย่างเงี้ยคือหลายๆคนหรือพี่ทีมงานเบื้องหลังให้ความร่วมมือเราอย่างดีไหม
โหเขาน่ารักมากค่ะ เขาแบบเขา boost boost energy ให้เราตลอดเลยอะไรเงี้ย แบบเช่นก่อนที่เราจะเดินเขาก็แบบคอยแบบลีฟแล้วก็คอยส่งกำลังใจดีๆให้คือทั้งหมดเลยอ่ะ หนูรู้สึกมีความสุขมากก่อนเดิน
แล้วการหยุด การหยุดใช้มันจะมีเอฟเฟกต์อะไรไหมแตงกวา
อันนี้หนูไม่ทราบเลยค่ะ แต่ว่าเท่าที่ทราบมาคือจริง ๆ การที่เราใช้ตัวมันคือเอนไซม์ที่อยู่ในรูปแบบของปากกาค่ะ ซึ่งซึ่งเราอ่ะใช้โดยโดยเรามีแพทย์มีนักโภชนาการในการให้คำแนะนำซึ่งซึ่งหนูก็มั่นใจว่ามันก็ไม่ได้เกิดอันตรายกับชีวิตเราอ่ะ อืม
แล้วการใช้ชีวิตหนูนะตอนนี้ตอนที่อยู่ในกองอย่างที่หนูบอกว่าไม่ค่อยหิวอาหารก็เป็นปกติและอย่างอื่น มันจะมีความเขาเรียกว่าอะไรสติเรายังมีความความอะไรอย่างเงี้ยอยู่ไหมครับหรือว่าไม่มี
จริงๆอ่ะเรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะอย่างแรกเลยอ่ะคือแม่แม่พี่ๆอาจจะเห็นว่าปัญหาชีวิตมันค่อนข้างเยอะมากๆจริงๆอ่ะบางทีมันทำให้ เราหลุดโฟกัสตัวเองแบบไปเลยอ่ะเพราะว่ามันหนักนะสำหรับหนูกับสิ่งที่เกิดขึ้นเราทั้งต้องโฟกัสของเรื่องของตัวเองปัญหาที่เกิดขึ้นรวมถึงเราจะต้องแบกรับอะไรเยอะมากๆอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้เราหลุดบ้างในบางครั้ง
แล้วกับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยมันเราเคลียร์จบหลังประกวดเสร็จหรือว่ายังไงอะครับแตงกวา
จริงๆเรื่องเรื่องที่เกิดขึ้นทางผู้ใหญ่เขาก็คอยช่วยเคลียร์ให้อยู่ใช่ครับแต่ว่าตัวหนูเองถ้าถามส่วนตัวหลังจบการประกวดก็เดี๋ยวต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยครับใช
มันยั่งมีเรื่องที่คาใจบ้างอยู่บ้างไหม
มันก็มีนะคะเพราะว่าจริงๆเราก็อยากปรับความเข้าใจเนาะในเรื่องที่เกิดขึ้นเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ได้คุยกันเหรอลูกกับ
มา
กับเพื่อน
อ๋อกับกับใครอะคะ
กับเพื่อน
กับคนที่
อ๋ออ๋อคุยปกติคุยปกติเลยครับคุยจริงๆคุยกับพีดีปกติเจอก็ยกมือไหว้สวัสดีเหมือนเดิมแล้วก็ส่วนน้องน้องครีม
ไม่ครับ
ก็ก็เจอก็คุยปกติส่วนใหญ่ก็นั่งกินข้าวก็กินก็กินด้วยกันค่ะ
แล้วเมื่อกี้หนูที่บอกว่าหนูยังค้างคาใจเกี่ยวกับเรื่อง
อ๋อหนูค้างคาใจกับอีกอีกหมายถึง
ทีมของเราใช่ไหม
ทีมของเรา
อ่า
แม่ของ
หมายถึงอ่า
ที่แตงกวาบอกว่าแตงกวาส่งตัวเองก็คือโดนเทแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้ ไม่หนูไม่ได้โดนเทครับคืออย่างนี้คือด้วยความที่อ่าตัวเรากับตัวทางอ่า พี ดี ของเราอ่าร่วมมือกันใช่เราคือทีมเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วตัว พี ดี เขาก็ช่วยหนูหลายอย่างนะคะในเรื่องของการหา connection หาสปอนเซอร์แต่ว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายเราก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบใช่
ณตอนนี้คือ
ประมาณนี้แต่แต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่ช่วยนะคะคือเขาก็ช่วย ให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำ marketing ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยอืม
เออแล้วหนูคาใจกับใครนะ
สิ่งที่หนูบอกว่าใครใครยังมีปัญหาที่ต้องเคลียร์
เรื่องเรื่องที่เขาบอกว่าหนูเป็นขโมยอะหนูคาใจ
เป็นห้องเสื้อปะ
อ่าอันนี้หนูขอใช่หนูขอหนูขอไม่ตอบใช่ใช
อ๋อ
แต่ว่าอันหนูก็ยืนยันนะตรงนี้กับ
่
พี ดี ของหนูเองจังหวัดสระแก้วไม่ได้มีการเทแต่ก็ยังมีการ support สนับสนุนจนกว่าจะจบการประกวดไหมลูก
จริงๆอ่ะตัวหนูเป็นคนอย่างนี้ค่ะทุกคนคือคือคือเราอ่ะรู้สึกว่าตัวเราอ่ะพอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้บางทีเราไม่ได้อยากเป็นภาระหรือผลักภาระ ผลักภาระไปให้ พี ดี แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราก็เชื่อมั่นในศักยภาพของเราว่าเราสามารถทำงานร่วมกับทีมได้ ใช่ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยตัว พี ดี เขาสนับสนุนตัวหนูดีมาโดยตลอดแต่คือในบางทีอ่ะมันการสนับสนุนมันไม่ได้แค่ เกี่ยวกับเรื่องเงินอย่างเดียวอ่ะมันมันมีหลายหลายอย่างประกอบกันมากๆเลยนะคะบางคนให้เงินมาแต่ไม่ใส่ใจอย่างเงี้ย ก็ เออแต่แต่ของหนูหนูได้รับการใส่ใจหนูรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราคือการการการให้กำลังใจการ support ทางด้านจิตใจ การมี part เอ้ยเขาเรียกไม่ใช่สิการมี partner การมีเพื่อนร่วมเดินทางอ่ะมันมันมีค่ามากกว่าเงินอีกอ่ะ สำหรับหนูอ่ะอืม
ณตอนนี้หนูเป็นผู้เข้าประกวดที่มีเขาเรียกว่าโดนเรื่องเยอะที่สุดแล้วมันจะส่งผลกับการประกวดหนูยังไง
ไม่เลยค่ะแต่ก่อนหน้านี้ส่ง หมายถึงว่าหนูทำให้ ทางทีมผู้บริหารป๊าป๊าณวัฒน์ ก็เขาก็เป็นห่วงกังวลหรือว่างานออกมาไม่เป็นตามที่หวังอะไรเงี้ยแต่หนูได้มีการคุยกับกับทางผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทางตัวป๊าป๊าณวัฒน์เขาให้โอกาส ให้หนูได้พัฒนาปรับปรุงซึ่งพอหนูได้รับโอกาสหนูก็ปรับปรุงทันทีเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะมายืนอยู่ตรงนี้อ่ะ ใช่ ช่วงแรกๆหนูอาจจะงงๆนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่เราก็เป็นคนปกติ <laughs> อยู่ๆอยู่ๆเราก็ ก็เป็นแบบเนี้ยเออก็ก็มีพี่ๆสื่อหรืออะไรอย่างนี้มาสัมภาษณ์เราก็มันก็ค่อนข้างที่จะต้องปรับตัวเยอะมากๆเลยค่ะ
พอเราเจอปัญหาเยอะๆมันทำให้เราแบบว่า ตัดสินใจเวทีนี้เวทีสุดท้ายนี่ไหมนะครับ
ไม่เกี่ยวเลยครับจริงๆปัญหาที่เกิดขึ้นอ่ะมันมันก็มีทำให้หนูท้อบ้างนะแต่หนูไม่เคยไม่เคยถอยเลย
ก็อยากอยากเป็นคนต่อ
ใช่อยากให้อยากอยากทำหน้าที่ตรงนี้ให้ให้จบให้เสร็จสิ้นแล้วก็ทำอย่างเต็มที่ที่สุดเท่าที่ตัวเราจะทำได้อะค่ะ
พอเราเข้านำแล้วเราให้คะแนนตัวเองหรือเราตั้งเป้าหมายตัวเองเหมือนเดิมไหมครับว่าจะติด
จริงๆตั้งเหมือนเดิมครับตั้งเหมือนเดิมว่าจริงๆก็มีความคาดหวังว่าอยากติด
เหมือนที่เราตั้งไว้
top ห้าแต่ ถ้าติดหรือไม่ติดยังไงจริงๆสมมุติว่าถ้ามันไม่ติดหนูก็ไม่เสียใจเพราะว่าหนูรู้สึกว่าจริงๆหนูได้มงจังหวัดมาหนูก็ภาคภูมิใจในสิ่งที่หนูได้แล้วอะมันยากมากนะคะจริงๆแล้วหนูก็พูดมาตลอดว่าการได้มงจังหวัดมันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยอะ
อย่างล่าสุดนี้ทางแม่อ้วนเขาก็มีการได้โพสต์ ให้กำลังใจอย่างได้เห็นไหม
เห็นแล้ว
วัน return ไม่วัน return
อะไรคะ
พี่อ้วนเลย
ไม่วัน return
ใช่เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว
หนูได้มีเขาเรียกว่าอะไรนะคอมเมนต์ตอบกลับหรือมี feedback กลับไปทางพี่อ้วนบ้างไหมครับ
อ่าวันแรกที่หนูทราบเรื่องอะค่ะหนูอัดคลิปขอบคุณเลย
อ๋อ
แล้วหนูก็แบบเหมือนเวลาเขาไลฟ์อย่างเงี้ยหนูก็เข้าไปทักทายสวัสดีเพราะว่าเขา เขาให้กำลังใจเราดีมากๆแล้วเขาก็ support เราอย่างเต็มที่มากๆเลย หนูก็รู้สึกซึ้งใจมากๆเลยค่ะที่ที่แบบมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนแล้วก็เอ็นดูเรามากขนาดเนี้ยอืม
มีอะไรจะฝากถึงกำลังใจหรือหลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจหนูณตอนนี้หนูอยากจะพูดอะไรหรือส่งกำลังใจไงบ้าง
จริงๆหนูเข้าใจ ทุกคนเลยนะคะในเรื่องของการติติชมหรืออะไรใดๆก็ตามแต่เพราะหนูเข้าใจว่าหนูก็ไม่ใช่นางงามตรงมาตรงตามมาตรฐานที่ทุกคนใฝ่ฝันแต่ว่าช่วยเปิดโอกาสให้ผู้หญิงคนนี้ได้พัฒนาตัวเองหน่อยนะคะ หนูก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้แล้วก็ฝากติดตาม ทาง TikTok เพจแล้วก็ด้อมของหนูด้วยนะคะ ด้อมหนูชื่อกวาโรงเกลือนะคะมาฟังหนูร้องเพลงเกือบเกือบทุกวันเลย หนูร้องเพลงให้ทุกคนฟังทุกวันเลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณ
<laughs>